สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับวันนี้ก็มาส่งเครื่องสีเขาครับลูกค้าครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับอ่าคุณตาคุณยายนะครับได้เขาไม้แล้วครับก็อยากได้สีเครื่องสีเขานะครับเอาสีเขาไว้จะกินเองนะครับได้ห้ำไว้เป็ดไก่นะครับอีกทั้งเพิ่นยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพร้อมนะครับมีปลาพร้อมนะครับผมแต่ว่าคุณหมอว่าบ่ต้องการล่ำละเอียดนะครับก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับ เค เอ็ม ยี่สิบ Plus นะครับ Super Stainless Double Pro ยี่สิบสี่ Function นะครับรุ่นนี้นะครับสีออกมาแล้วก็จะเป็นอ่า ล่ำหยาบนะครับผม
เอาเอาเป็นเม็ด รับรับอะไรได้ไหน
ครับ อ่าแต่ถ้านะครับถ้าเป็นรุ่นอ่าสีออกมาแล้วบนล่ำละเอียดนะครับเป็น Super Turbo คู่นะครับผมรุ่นนั้นก็จะสีออกมารอบเดียวเป็นล่ำละเอียดเลยนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่เลี้ยงหมูหรือว่าต้องการล่ำไว้จำหน่ายนะครับมันก็สะดวกสบายประหยัดไฟประหยัดเวลานะครับผมสีออกมารอบเดียวก็ได้ล่ำละเอียดเรียบร้อยเลยนะครับผม ประหยัดพวกอะไรสึกหรอ สิ้นเปลืองนะครับ ตัวนี้นะครับสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารออกมาได้ในรอบเดียวนะครับผม นะครับ มาสาธิตให้ ฮอดบ้านฮอดซองนะครับผมสอนการใช้งานนะครับผม นี่ครับ นี่คือเขาที่หนึ่งนะครับผม เม็ดง่ามอวยสวยว่ามันนอนนะครับผม นะครับตัวนี้เป็นเขาที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นเขาปลายนะครับผมตัวนี้เป็นเศษสิ่งเจือปนนะครับเศษฟางนะครับต่างๆอ่าพวกหินพวกเหล็กน็อตตะปูก็จะกองออกมาทางนี้นะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นล่ำหยาบนะครับผมอ่าไซโลดักล่ำนะครับมีล้อซูเปอร์ล็อกนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเนี่ยถาดร่อนนะครับสิ่งเจือปน นะครับแยกเศษฟางเศษไม้เศษหินต่างๆนะครับผมตะแกรงร่อนสองชั้นนะครับผม นะครับ นะครับ จอยดิจิตอลนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมกินไฟอยู่ที่สิบแอมป์นะครับตอนนี้ นะครับ อันนี้พวกสิ่งเจือปนฝุ่นมอดแมงต่างๆนะครับ นี่นะครับ สามารถถอดเทได้นะครับเนี่ย นะครับ หัวบนสแตนเลสนะครับผมล้อซูเปอร์ล็อกนะครับผม นะครับส่งจริงรีวิวจริงนะครับบ่จกตานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมผลงานช่างโต้งนะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับเพื่อไปสนสนใจนะครับเครื่องสีขาวน้อยหรือว่าต้องการอยากจะได้อะไรต้องการอยากจะซ่อมนะครับติดต่อช่างโต้งได้นะครับผมเป็นไงคุณแม่ถึกใจว่าเป็นเขา เยี่ยมบ่ เยี่ยมบ่ เป็นไงเยี่ยม อ่าสุดยอดนะครับถึกใจครับผมคุณแม่ว่านะส่งจริงรีวิวจริงนะครับไม่จกตานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานช่างโต้งให้ด้วยครับผมเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับอ่ามีเครื่องมือดีๆนะครับช่างโต้งก็จะมานำเสนอนะครับผมอีกทางยังจำหน่ายอะไรและรับซ่อมพร้อมนะครับผม นะครับ สำหรับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมเป็นเศรษฐีมีมันนี่ใช้นะครับร่ำรวยเงินทองจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมโชคดีตลอดปีนะครับผม สำหรับท่านที่ติดตามแล้วท่านที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามให้ในเด้อครับผม นะครับผมขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ